สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ พี่น้องคะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราก็จะไปส่งลูกชาย ไปส่งลูกชายไปโรงเรียนค่ะ แล้วก็จะเข้าไปเฮ็ดแข้วนำนะคะ วันนี้วันที่ 13 นะคะ ก็สิไปเฮ็ด ติดอุปกรณ์ด้านล่างนะคะ ติดอุปกรณ์ฟันข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปส่งลูกชายลูกชายไปเรียน ติวนะคะ ไปติวโอเน็ตว่าซั่นว่าสิฮู้อิหยังนำเขาบ่บูลูกก็ได้ <laughs> ตอนนี้ก็หา พาแวะเซเว่นมาแม่พาน้องมีแวะเซเว่นซื้อขนมแหน่ว่าซั่น เพิ่นสิเว้าแทนตัวเจ้าของจั่งซี้มาแต่ใดนะคะน้องมิกน้องมิกแต่ว่าก็เว้า ครับเว้าผมจั่งซี้ล่ะของน้องมิกของน้องมิกผู้ใดก็เอิ้นน้องมิกน้องมิก <laughs> เอิ้นติดปากมาแต่น้อยนะคะ ก็สิไปส่งเด็กน้อยเสร็จแล้วก็สิไป หาหมอนะคะแล้วก็สิไปเฮ็ดแข้วแล้วก็จั่งสิ ไปเบิ่งอัน ปากกาฉีดอินซูลินบ่รู้สิมีบ่นะคะอุปกรณ์การแพทย์ทางอยู่บุรีรัมย์บ่รู้ว่าร้านใดมีนะคะต้องไปเบิ่งก่อนว่าอันสิไปหาได้ร้านใด <laughs> ถ้าบ่ได้อีหลีก็สิสั่งออนไลน์นะคะ หมอก็ได้เนาะจักแม่นนั่นคิดว่าเฮามีอยู่ได้บ่ถามว่าเคยใช้บ่ตอบว่าเคยใช้เพราะว่าเคยใช้แล้วว่าบ่จัด พอสั่งยาแล้วบ่จัดเข็มให้กัน <laughs> บ่จัดอันปากกาฉีดให้กันเนาะ ก็เลยต้องไปหาเองนะคะพี่น้องค่ะกำลังเดินทางนะคะเดี๋ยวเข้าฮอดเมืองแล้วสิ ให้เบิ่งอีกค่ะ มาแล้วลูกชายสวัสดีครับ <laughs> ได้ยังเนี่ยลูก ได้ขนม อู้ ให้เงินไป100เบิดพอดีว่าซั่น <laughs> รัดเบลเนี่ยลูกเอาเบลมารัดแม่สิขับรถแล้วได้อีหยังนี่อันนี้คืออะไรครับเบอร์เกอร์ ได้เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวไก่
ค่ะโอ้ข้าวเหนียวอยู่บ้านเขากัน เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวไก่เดี๋ยวใส่กระจกตาก่อน เหลี่ยมตา โอเคเดินทางกันครับผม ไปแล้วนะคะน้องมีเข้าไปปูนเสือแดงๆเข้าไป เจลวัดอุณหภูมิ ไปหาหมู ถึงโรงเรียนแล้วเด็กหน่อยกำลังทยอยมา ก่อนค่ะ มาถึงแล้วจ้า ถึงคลินิกแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้คลินิกยังไม่เปิดก็เลยต้องรอนะคะเพราะว่าไปส่งลูกชายไว้แล้วลองไปเลาะหาเบิ่งแล้วจ้าว่าอันปากกาฉีดอินซูลินมีบ่บ่มีเลยค่ะเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ กำลังคิดอยู่ว่าสิซื้อเป็นของเจ้าของเองหรือ <laughs> สิเข้าไปขอโรงพยาบาล เข้าไปขอโรงพยาบาลอีกก็คือสิบ่มีเวลา เพราะว่าน้องชายก็ลาได้แค่เดือนละสองเทื่อนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลาไปกว่านี้มันก็สิมีผลกระทบอีกนะคะ <coughs> เพราะว่าน้องสิได้พาพ่อมาหาหมออีกช่วงที่มีบ่อยู่นะคะ วันที่ 19 บ่ 17 หรือ 19 นี่แหละค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เราไม่อยู่นะคะ น้องก็ต้องพามานะคะ กับน้องสะใภ้ ก็เลยคิดว่าน่าจะซื้อเองล่ะค่ะ น่าจะสั่ง เพราะว่ามีใน ดูใน Shopee ก็มีอยู่นะคะ ก็คงจะสั่งเองนะคะ เพื่อไม่ให้มีผลกระทบ <laughs> หลายๆทางนะคะ ก็เลยเดี๋ยวซื้อไว้ให้พ่อเลยดีกว่า จั่งใดเฮาก็สิได้ใช้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็สิรอไปพบแพทย์ก่อน <laughs> รอหาหมอก่อนนะคะ หมอยังบ่มานะคะ คลินิกเปิด 10 โมงนะคะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ เปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่ม เพิ่นสิพักเที่ยงวะ เพิ่นมีแน่นั่นอยู่ อ๋อ ใช่ๆ 10 โมงถึง 2 ทุ่มเลยนะคะ ก็นัดหมอไว้ที่ 5 โมงเช้านะคะ บ่แม่นนัดหมอ หมอนัด <laughs> หมอเพิ่นจัดคิวให้นะคะ ช่วง 5 โมงเช้า โอ้ย อันใส่ข้างเทิงก็ยังปากเจอแล้วพี่น้อง ใส่ข้างล่างอีก มันก็สิเจอไปอีกหรือเปล่า <laughs> ก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นอยู่นะคะ มาอยู่หน้าคลินิกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ ทำทันตกรรมสไมล์ <laughs> เพราะว่ามีน้องแนะนำมาค่ะ น้องเพิ่นเคยมาเฮ็ดอยู่นี่นะคะ บอกว่าคุณหมอดูแลดีนะคะ เราก็เลยมาตามที่น้องเขาแนะนำนะคะ เดี๋ยวรอคุณหมอเปิด แล้วก็จะเข้าไปนะคะ นี่เริ่มมีคนมาแล้วนะจ๊ะ สงสัยเป็นพี่พนักงานนะคะ มาแล้ว มาแล้วนะคะ พี่ๆ มาเปิดประตูรอคุณหมอแล้ว <laughs> เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาเปิดประตูรอคุณหมอมานะคะ เพิ่นก็บริการดีค่ะ พูดดี พูดดีมากเลย บริการดี เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวเข้าไปแล้วนะจ๊ะ ฮัลโหลจ้า ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> เปลี่ยนสีเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีข้างล่างก็มีขูดหินปูน ขูดหินปูนแล้วก็แบบ ขัดฟัน ขัดฟันแล้วก็ติดอุปกรณ์ข้างล่างจ้า คุณหมอบอกว่า อายุ 30 ขึ้นแล้ว คุณหมอไม่เชียร์ให้ถอนฟันนะคะ ต้องรอดูก่อน ถ้ามันสุดวิสัยอีหลี ถ้ามันแบบ มันดึงบ่เข้าอีหลี หมอก็อาจจะถอน เพราะว่า หมอบอกว่าถ้าหนูต้องการจัดที่มันเก ที่มันไม่จัดเรียงตัวกันสวย อันนี้ไม่มีปัญหาคุณหมอทำให้ได้นะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะดูความยื่น ก่อน ถ้ามัน จังได๋ล่ะ คุณหมอบอกว่าถ้ามันเห็นความแตกต่างบ่หลายหรือว่ามันบ่เข้าจักหน่อย หมอก็จะถอนให้นะคะ หรือว่าถ้า ดูมาแล้วถ้ามันเรียงตัวแล้ว รู้สึกว่ามันบ่ยื่นหลายเท่าเก่าก็อาจจะบ่ได้ถอนนะคะ คุณหมอบอกว่าแบบนี้นะคะ เพราะว่า มันจะต้องใช้แรงอย่างหลายในการดึงหมอว่าจั่งซี้นะคะเพราะถอนออกข้างด้านข้างตรงนี้ข้างละเล่ม สี่บนล่างก็เป็นสี่เล่ม <laughs> หมอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนนะคะ ให้หมอจัด ข้างหน้าที่มันเกที่มันซ้อนกันอยู่นี่ให้มันออกมาก่อน เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วว่าจั่งซี้ <laughs> ก็ต้องพบหมอเรื่อยๆนะคะ อีกประมาณเดือนครึ่งนะคะ เดือนครึ่งก็สิได้มาหาคุณหมออีกนะจ๊ะ ได้ค่ะ พูดได้ร้องเพลงได้อยู่นะคะ ถนัดอยู่ค่ะพี่น้อง โอเคอยู่ได้อยู่นะคะ ก็ เพื่อความปังค่ะ <laughs> ก็ต้องทน ตอนถามว่าเจ็บบ่ตอนมันก็บ่เจ็บค่ะ แต่มันจะตึงๆนะคะ จะรู้สึกตึงๆนะคะ ตึง เพราะว่าเหล็กดึงนะข้างล่างยังบ่ตึงเท่าข้างบน เพราะว่าข้างบนนี่คุณหมอเปลี่ยนยางอีกนะคะ มันก็ รู้สึกตึงกว่าข้างล่างนะคะ ส่วน สำหรับ ไฝนะคะ <laughs> คือสิบ่ทันได้เอาออกนะคะ เพราะว่ามันอยู่ตำแหน่งดีอยู่ พี่น้องเห็น อันนี้กล้องมันกลับด้านนะคะ มันก็อยู่ฝั่งขวา คือมันอยู่ฝั่งริมฝีปากด้านบนซ้าย ก็คือมันอยู่ตำแหน่งที่ดีอยู่นะคะ ก็เลยต้อง กับบ่เฮ็ดหยังกับบ่เฮ็ดหยังกับมันนะคะ เพราะว่าบางที มันกลายเป็น เราไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดเอาออกมันก็ บ่คือเฮาแล้วจังซี้นะคะ มันไม่ใช่หมีแล้วประมาณนี้ <laughs> เป็นคนอื่นไป <laughs> กะรอเบิ่งค่ะจัดฟัน แล้วสิเป็นจั่งใดนะคะ ตอนนี้ยังบ่เข้าที่เข้าทางค่ะ คือยังไม่เห็นความแตกต่างนะคะ เพียงแต่ ตอนนี้ก็ใส่อุปกรณ์นะคะ เพื่อที่จะดัดฟันเพื่อที่จะดึงฟันนะคะ ยังไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องรอดูค่ะ พี่น้องรอเบิ่งความสวยความปังนำกันด้วยค่ะ <laughs> ว่าสิออกมาเป็นแบบใดนะคะ แต่มันก็ ต้องอยู่กับเราไปจนกว่ามันจะเข้าที่นะคะ คือหมอบอกว่าถ้าบ่ได้ถอนฟันมันก็จะประหยัดเวลาไปอีกจังซี้นะ ก็จะประหยัดเวลาในการจัดไปอีก ก็คือประหยัดเงินอีกนั่นแหละค่ะ <laughs> แต่ถ้าได้ถอนฟันก็คืออาหารต้องรอเวลาอีก แล้วก็ มันก็ยังคือแบบ เราก็บ่ฮู้ว่าแบบจัดออกมาแล้วมันน่าสิตอบลงบ่หรือว่าจั่งใดอิหยัง ตอนนี้ยังบ่ฮู้นะคะ ตอนนี้ยังเป็นหน้าเดิมอยู่นะคะ หน้าเดิม <laughs> แล้วก็ปากเจอ <laughs> ปากเจอค่ะพี่น้อง แต่เรื่องน้ำหนักลดไหมนี่ลดแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันการเคี้ยวอาหารก็ไม่สะดวกเท่าเดิมนะคะ หมอบอกว่าติดข้างล่างแล้วนะคะ พื้นที่ในการกินอาหารก็สิน้อยลงนะคะ เพราะว่าเคี้ยวได้เฉพาะทางด้านฟันกรามนะคะ ทางกกๆนี่แหละ เพราะว่าข้างหน้านี่เคี้ยวบ่ได้ เพราะว่าเราใส่เหล็กไป เพราะว่ากินตอนที่ใส่ข้างบนไปกินก็คือข้างหน้านี่เคี้ยวบ่ได้เลยนะคะ เคี้ยวได้แต่ด้านหลัง เคี้ยวได้แต่ฟันกรามนี่ เพราะทางกกๆพี้ละ เพราะว่ามันดึงค่ะพี่น้อง เหล็กดึง ข้างบนนี่หมอก็เปลี่ยนลวดนำ เปลี่ยนลวดด้วย เปลี่ยนยาง เปลี่ยนลวดนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ มันคือเข่งกว่าเก่า ห <laughs> มอดึงเข้ากว่าเก่าอีกนะคะ <laughs> ต้องรอดูความสวยด้วยกันค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวสิเห็นว่าวันมื้อที่ไปซ้อมสิร้องออกมาแบบใดนะคะ แต่ก็ร้องได้ เพราะว่าอยู่บ้านก็ลองดูนะคะ มันก็บ่มี เพราะเฮาเว้าได้ เฮาก็ต้องร้องเพลงได้เนาะค่ะ มันเปล่งเสียงออกมานี่ อาจจะมีที่บางคำที่แปลงๆไปจั่งซี้นะ เพราะว่าการใช้ปาก ริมฝีปากเราอาจจะหุบเข้าไม่ได้เท่าเดิม <laughs> เพราะว่ามันมีอุปกรณ์มาติดจั่งซี้นะคะ ตอนนี้ก็มาซื้อของค่ะ แล้วก็รอเวลารับลูกชายกลับประมาณบ่าย 3 จั่งสิได้กลับบ้านนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่แนะนำ ขอบคุณสำหรับคำติชมทุกท่านเลยนะคะ ส่วนใดบ่ดีหมีก็สิเอามาพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ พี่น้องคะ อันใดดีแล้วก็สิเฮ็ดให้มันดีๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ เพื่อบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ เพื่อครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ของเรานะคะ ทุกๆท่านก็จะทำให้ออกมาดีที่สุดนะคะ พี่น้องคะ รับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเองนะคะ พ้อกันวันที่ 16 นี้เด้อค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นน้องหมีก็สิเดินทางเข้าบ้านพักแล้วนะคะ วันที่ 14 นะคะ ต้องเข้าบ้านพักก่อน เพราะว่าชุดอิหยังก็อยู่พู้นเบิดนะคะ ทีแรกว่าถ้าเอาชุดมานำก็สิได้ไปรับอยู่ขอนแก่นได้อยู่ แต่ว่าทีนี้ชุดอิหยังก็บ่ได้เอามา รองเท้าอิหยังก็อยู่พู้นเบิดนะคะ ต้องเข้าบ้านพักก่อนนะคะ มื้ออื่นเดินทางไปยโสกันค่ะ พี่น้องค่ะ พ้อกันวันที่ 16 นะคะ ท็อปไลน์ไลฟ์สตรีมนะคะ EP 2 ค่ะพี่น้อง ศิลปินมากหน้าหลายตานะคะ ไปให้กำลังใจนะคะ ซึ่งศิลปินบ้านแสงทองฟินแลนด์ก็ไปกันทั้งบ้านเลยนะคะ ไปเบิ่งระดับศิลปินระดับครูบาอาจารย์เพิ่นเล่นนะคะ เป็นประสบการณ์นะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ขอบคุณบอสทั้งสองท่านด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสได้ไปศึกษาดูงานนะคะ ฝากพี่น้องติดตามรับชมค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ